Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday อ้าว
เห็นไหมล่ะก็พ่อบอก
เป่ายางน้องมีนเป่ายางคะ โอเค อ้าวอวยพรให้คุณย่าสิ
ยังเลย
เชฟอวยพรคุณย่าสิ
ยังไม่เป่าเลย
เอาอวยพรคุณย่า
ขอให้คุณย่าทำไม
อยากให้คุณย่ามีความสุข
เอาเชฟ
โอ้น้องยินพูดก่อนเลยเชฟเอาดิ
อวยพรย่า
ฮะ
คิดอะไรได้ก็
คิดได้เลยหนู
ย่าร่ำรวยด้วย
โอเค
เอาน้องมีนอวยพรอีกรอบสิ
ย่าใหม่ครั้งหนึ่ง
เร็วอวยพรอีกทีที
ขอให้ย่าใหม่ลูก
ขอให้ย่ามีความสุข
แล้วอะไรอีก
เก่งไหม
ให้ตังค์ให้คุณย่า ให้ไปแข่งกับจานได้แล้ว
เอ๊
แย่แล้วร้อย
ให้ตังค์ให้คุณย่าแต่งงานได้แล้ว
ให้ควันมันบ้านกว่า
อ้าวกินเค้กกันได้แล้วจ้า
กินเค้กได้เลยค่ะ
อ้าวเอาช้อนมาเอาช้อนมา อ๋อวันนี้เป็นวันเกิดคุณย่าน้อย บ้านสวนสิงห์ น้องมีน ฟิตไว้
กันเลยนะ เป็นไร ไม่อร่อย
อร่อยน่ากินมากเค้ก
ติมนะลูก
เค้กไอศครีม
กินตรงนี้แหละเพราะว่ามันไม่มีช้อนแล้ว
ชามอะไรก็ไปล้างมาสิล้างมาใส่แล้วก็ไอ้ที่เหลือเนี่ยเอาไปใส่ตู้เย็นไว้มันละลายแล้ว
จานนะฟองไอ้นี่
ขอช้อนหน่อยดิ
ช้อนใช้ส้อมแล้วไปล้าง
เอาไอ้หนูตักเลยจะกินเท่าไหร่ตักเลยแล้วก็ที่เหลือก็เอาไปใส่ช่องฟิตไว้มันจะได้เอาไว้กินพรุ่งนี้ต่อได้
ให้เต๋อ
อันนี้น้องมีนค่ะเอาวางไว้ไปเอาช้อนมา
เชฟจ้ะ
เอาของเชฟตักน้องมีนเอาช้อนมาสิคะ ช้อนมีนี่ ไปเอาช้อนมา วันนี้วันอะไรนะวันนี้วันอะไรก่อน
วันศุกร์
เอา birthday ใครคะ
วันเดย์น้องมีนค่ะ
<laughs> โอ้ย เอาเชฟอย่าให้หกสิเชฟอย่าให้หก ไปเอาช้อนมาสิคะ
ให้น้องด้วย
อ่ะ น้องมีนกินเลยจ้ะ
มันก็เก็บ ด้วยดิ
อ้าวกินสักทีที่น้องมีนอร่อยไหมล่ะ อืมโอ้โหอร่อยไหมคะ อร่อยไหมเชฟ อือหือ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์น้องมีนหน่อยสิคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมีนด้วยนะคะกำลังใจให้น้องมีนด้วยนะคะบ๊ายบาย